เฮ้ยเฮ้ยคน
หุยได้ดิสแดง
อ๋อบอท
ได้ดิสแดง4.8 ล้าน นี่กระสุนแดง กระสุนไม่แดงยิงไม่ออก กับ sniper 7.62 M61 ammo กระสุนแดง แรงแน่นอนเอ้ยพี่เล่น snipe เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ดิทำไมเป็นทนายอะเป็นทนายเหรอ
พี่ถือ snipe อยู่อะ
ถือไอ้นี่เอเคทำไมเป็นทนายวะค้างเหรอ
ผมเห็นพี่ถือ snipe ตัวเหมือนผมเลย และก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและ Termcodegame นะครับรับเติมเกม Arena Breakout ด้วยนะครับโดยใช้เพียง UID นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับราคาตามภาพนี้เลยครับบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับผมและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
เอ้าแล้วทำไมมัน fill team วะ
เอ๊ะผมว่าผมไม่ได้กด fill team นะเรามีใครก็ไม่รู้มาเฮ้ยเขาจะมาคอย cover เราไงพี่เราเป็น sniper โอเคโอ้โหเกิดดีซะด้วย
ไม่เกิดเลยวะ
อุ้ย จุดเกิดเรามีที่ออกด้วยพี่
ว้าว
Escape boat
เกิดเลยนะ
คือออกได้เลยเหรอ เฮ้ยออกได้เลยเกิดตรงจุดออก what
เยี่ยม
เนี่ยออกได้เลยพี่ <laughs> ตรงเนี้ยพี่ที่เห็นหันมาผมดิ นี่ข้างหลังออกได้เลย <laughs> อะไรอยู่เนี่ย
โอ้โห กะว่ายิงเสร็จแล้วกลับเลย
ยิงปั้งออกเลยเลิก ระวังขวาเกิดนะ เพื่อนเราเพิ่งเกิด เฮ้ยเพื่อนเรา MP5 เพื่อนเรา MP5 เพื่อนเรา mark location นู่นด้วยไปดิ
เราจะเดินหาดปะไม่น่าเดินนะสภาพ
นั่นสิ
เอามันเดินวะ มันจะอ้อมไหม
ใจ เรามีทนายอยู่น่าจะสวนได้อยู่ เพื่อนมันจำอ้าวแล้วน่ะ
โอ้โหเล่นสไน เล่นในนี้จริงอ่ะ
ถือมีดวิ่งแล้วไวขึ้นปะ ไม่น่าเกี่ยว
ฮะหมายถึงอะไรนะ
บอกถือมีดวิ่งแล้วไวขึ้นปะไม่น่าเกี่ยว
อ๋อ มันก็ไวขึ้นนะเหมือนไวขึ้นปะ
ต้องไปเล่นในเดฟ
หรือว่าแอนิเมชันมันหลอกตาเราวะ
น่าจะแอนิเมชันเพื่อนมีปืนกลอ่ะเพื่อนลุยเลยเพื่อน ฝั่งนู้นมีคนยิงมา บัตรข้างหน้าตัวหนึ่ง ต้องยิงว่ะ
ข้างหน้าเหมือนเก็บเสียงอะข้างนอกอะ330
เพื่อนเราเล่นแบบโคตร แต่ก็เสียวนะเสียวเจอเอ้ย บอทใช่ปะ บอสเกิดมันอะ โอ้โหแล้วแม่นซะด้วยยิงที่ขาแดงเลย
โอ้ยบอสเต็มเลย
บอสเกิดอีกแล้วเหรอ
อืม
<laughs> โอเค
ยิงสะ ตายไปสามแล้วเอ้ยสอง
โอเค
เฮ้ย แขนแดงเลย
ตายตัว เข้าหัวตายหนึ่ง reload ก่อน
SPD พี่เบาอ่ะ
ไปข้างหลังแล้วเพื่อนเราบอกว่ายิงไปเลยพี่ชายผมขึ้นบน ผมถือปืนพกอะ แต่ผมว่าผมวิ่งขึ้นดีกว่า เผื่อได้ของกับเขาบ้าง ห้องเคลียร์
โมซิน เฮ้ยเฮ้ยคน
หุ้ยได้ดิสแดง
อ๋อบอท
ได้ดิสแดง4.8 ล้าน
ใช่เหรอ
ผมเก็บเข้าคลังแล้วโอ้
เรียบร้อย
my god
เฮ้ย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  เฮ้ยบอท คิดว่าคน
ดิสแดงเฉย โอ้ my god
ได้สักที
โอ้ my god ผมพร้อมตายแล้วครับ
ใส่คลังแล้วใช่ไหมไอ้ยใส่นั่นใช่ไหม
ใส่แล้วพี่เนี่ย4.8 ล้าน โอ้ my god พระเจ้าช่วย
อยู่ในไหนในเซฟเหรอ
ใน safe พี่มันสองใน safe พี่มันสองช่อง
ว่าทำไมมันซื้อโทมอลกันได้นี่ไง
โอ้โหดวงอย่างดีแล้วนี่เราลงธรรมดาด้วยนะนี่ไม่ได้ล็อกดาวน์ด้วยนะ <laughs> ดวงมาจัด
เอองง มาแต่ละพี่ดวงไม่ดวงโดนแบนอ่ะพี่ดูเล่นเงินจนตายหานะ
<laughs> แต่ข้างล่างบอ
ไอ้บทยิงยังจะตายเนี่ย
ทน่าจะมีปืนเยอะอยู่เฮ้ยผมสบายแล้วผมพร้อมที่จะสไนนี้แตกได้เลยผมชิว <laughs> ใครจะไปคิดว่าจะได้ <laughs> ได้เฉยเลยเฮ้ยแต่บอสมันน่าจะไอ้นี่ปะ ถ้าเป็นตัวพวกลูกน้องบอสอะกระสุนน่าจะดีอยู่ปะ อย่างกระสุน20กระสุนม่วงหมดเลย ได้อยู่นะ แต่ผมชิวฮะผมพร้อมแตก
อิ่มเลยอ่ะ อิ่มไปยัน open beta
<laughs> นี่ผมมานั่งถอดเกาะอยู่
ซื้อได้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย ชิวๆอะ
เพื่อนเราก็นั่งฟาร์มอย่างเดียวเลยเดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ แต่ว่าเราเกิด location ดีใช่ไหมเราก็เข้ามาหาของชิลเหมือนกันนะนี่เล่น sniper หรืออะไรวะเนี่ย <laughs> ชิลจัด
ใช่
ไม่มีคนเลยเว้ย แล้วเราก็เดินไปออกที่เดิมเหรอไปออกตรงที่เรามาที่เราฟาร์มอ่ะ
เออ
<laughs> ที่เรามา
ได้เลย
ไม่ใช่กุญแจอะไรอ่ะ Beach Villa Storage Key โอ้ยพี่ไม่เก็บเอคงเอเคหน่อย <laughs> เอาเนี่ยบอสที่ตายเนี่ย
เออนี่
บอสมีเกาะ3แต่มันเก็บเพื่อนเราเก็บหมดแล้ว
ไปเก็บโมซิน
ดูว่าเพื่อนจะออกหรือเปล่า น่าโชคดีป่ะพี่เรากด fill team มาเจอเขานี่คือเขาพาเรามาเจอนี่เลยนะ
ติดแดน
เออดิสแดงเห็นไหม นะแปลว่าเขาเป็นตัวนำโชคให้กับเรานะพี่
เกือบแล้วไม่งั้นก็คงได้ยิงกับมันอะ
โอ้โดนยิงโอ้โดนยิงโดนยิงอันนี้คนแน่นอน
เข้ามาแล้วเพื่อนมาแล้วเหรอ
ไม่รู้พี่แต่ผมโดนยิงเกือบ แล้วเพื่อนเราอยู่ข้างๆมันไม่โดนเหรอวะ
เอ็งลง
นั่นไงเพื่อน
เพื่อนหลับมั้งอ๋อเพื่อนยิงมัน
เกือบแล้วพี่ ตายปะ
เพื่อนยิงมันตายเลย
โอเค แล้ว location ผมอย่างดีเลยมุม <laughs> กำลังเดินเดินอยู่ยิงเกือบตาย โอเค นะรับ damage ให้เพื่อนไง ตอนนี้คือแบบ
มึงยิงบอทเหรอ
คนพี่เมื่อกี้ยิงผมนี่คนดิ
แล้วศพมันอยู่ไหนวะ
เออ นี่ปะ อยู่ไหนวะ เออแล้วอยู่ไหนอะ ไม่รู้ เก็บของก่อน
อ๋อคนเนี่ยอยู่บนบันได
อ๋อโอเค เออรู้กันให้หมด อุ้ย
โอ้โหล้วงล้วง
เออล้วงล้วงล้วง
ตัวอยู่สลายแล้วตัวเพื่อน
<laughs> โดนล้วงโดนล้วงเฮ้ยได้ลิ
โดนยิงเหมือนโดนซอมบี้รุมกินอ่ะ
<laughs>
ดูดิ
เออ ล้วงล้วงทุกคนต่างล้วง เออล้วงยาล้วงทุกอย่าง
เดี๋ยวเนี่ย
จะล้วงอะไรล้วงไปผมมีทิศแดงล้วงไปผมชิล อ๋อใช้ UMP ถึงว่าจริงผมไม่ตายมันใช้ UMP นี่เอง เสียงคนด้านขวา
เออเออเออใช่
ผมพี่เอาอันนี้มา hard rubber ป่ะถังโยนให้ละ นี่ผมโยนให้ผมโยนให้
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาปะ
โยนแล้วพี่โยนแล้วนี่
ทำไมของมันดีกว่ากด Forbidden โอ้ยคน
ตายป่ะ
โอเคมาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ว่าแล้วได้ยินเสียงอยู่
ปืนดีปืนดีอยู่ปืนดีอยู่ เพื่อนบอกมีคนป่ะ เก็บตู้ก่อน เก็บเลยพี่เก็บของเลย
คนเดียวต้องรีบเก็บก่อนแล้ว
รีบเก็บก่อนพี่เดี๋ยวเพื่อนเก็บน่ะเพื่อนก็ขยำอยู่พี่เร็วเพื่อนขยำอยู่เพื่
ไม่ได้ หยาบแล้วหยาบแล้ว
อนมาสลับเออเราตะปืนแล้วสวยสวยสวย <laughs> เออเก็บเก็บเก็บให้หมดนั่นแหละ ซอมบี้ลุมกัด
ซอมบี้เรสเดนอีวิล
เออทุกคนต่างลุมเก็บ
แห้งอ่ะให้กูบ้างเออ
เออน่ะแม็กกระสุนพี่ T30
นี่เก็บมันดึงไว้แล้ว
ดึงกันทุกอย่างเก็บกันทุกอย่างตอนนี้ ใครหิวน้ำว่าเสียงร้องฮืดฮาดฮืดฮาดเนี่ย
ไม่พี่โดนยิงพี่โดนยิง
อ๋อโดนยิง
แขนจะหลุดแล้ว
<laughs>
กล้องพี่ขอทางหน่อย
ไปเลยพี่ โอ้ยโอ้ย
หนีไม่ยิงเข้าหัวพี่
เออ พอพี่ไม่เล่นไอดีตัวเองพี่ไม่โดนหัวหรอกจริงพี่
เออ
ถ้าเล่นไอดีตัวเองพี่โดนหัวกระบาลมาแล้วเมื่อกี้ เพื่อเราเตรียมตัวออกยังเพื่อน เพื่อเรานำแล้วพี่
โอเคได้เดี๋ยวตามไป
เออเพื่อนเรานำแล้วผมตามเพื่อนผมตามเพื่อน นี่คือเราเจอทั้งบอสเจอทั้งคนเลยนะเนี่ย แล้วเพื่อนบอกอ๋อลงมาเก็บของไม่มีไร มา extraction point อุ้ยแล้วเพื่อนจะออกนู้นด้วยนะโหสุดยอด <laughs> ออกใกล้ๆคืออะไรออกไกลๆดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
เผื่อจังหวะเดี๋ยวมีอะไรยิงมาหา นั่นไงล่ะ
เฮ้ย โรงงานมั้ง
ท่าเรือโรงงานท่าเรือ
โรงงานท่าเรือ
พอร์ตอะ
เฮ้ยมันท่าเรือนี่หว่าไม่ใช่โรงงาน
ท่าเรือท่าเรือ เฮ้ยข้างบนมีคนยิงอะ 295
เฮ้ยเพื่อนเรายิงใครวะ เออ
บอทป่ะ
มันยิงเก็บเสียงหรือเปล่า
เพื่อนเราก็ไปโคตรไวเลย ผมปักไอ้นี่แล้วเฮ้ยบอทหรือคน ข้างหน้าพี่
มองไม่เห็นที
285
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว บอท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 
บอทป่ะบอทโอเค
ยิงแล้ว
โอเคโอเค
ร่วง
ไม่เห็น port เลยไม่เห็นคนเลยนะที่ port มันอยู่ข้างในโอ้
โดนยิงเหรอมันยิงเฉียว
เพื่อนยิงเพื่อนยิง เพื่อนน่าจะยิงบอทแหละถ้าโอ้เพื่อนเราไปไวจังวะแปลว่าตัวมันเบามากเลยพี่
ตัวมันเบา
ใช่
พี่ก็จะบอกอยู่ว่ามันเบาตรงว่ามันวิ่งขนาดนั้นได้ไง
เราโลภเราโลภพี่เราโลภไม่ได้ไม่ได้เราโลภ
เฮ้ยกล้องแป๊บนึงนะพี่ขอเก็บกล่องนะแป๊บ
ได้ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โดนยิงพี่โดนยิง
มันยิงกล้องปะวะ เฮ้ยเฮ้ยคนข้าง
โอ้ my god เกือบไม่ทัน
ๆตายตายตายแล้ว โอ้โหมันเหยียบจะเหยียบหัวพี่แล้วอย่างฮา
<laughs>
<laughs> พี่โดนยิงวะ
เออ
พี่ก็คิดว่ากล้องตัวเมื่อกี้ โอ้โหแขนเน่าไปเลย
เออ เดี๋ยวจะออกง่ายไปไงเข้าใจไหม
ถอยก่อนไหม
ได้พี่ผมเดี๋ยวผมคุ้มกันให้เผื่อมีใครมา
เอา SVD no scope ยิงอ่ะเมื่อกี้อะไม่ไหวแล้วอะ
<laughs> เพื่อเราออกแล้วพี่เหลือเราสองคนละ
มันตัว มันตัวเปลือยปะ
ลูกซองคู่พี่ลูกซองแฝดคู่
ว่าแล้ว คอมโบโอ้โหยิงเกาะกับระเบิด
<laughs> เฮ้ย ระเบิดอะไรอ่ะ
คนปาระเบิดว่ะ
เพื่อนเราปาเหรอ
พอวิ่งได้อยู่ก็
โอ๊ย
อุ้ย เพื่อนมันแน่เลย
ขวายิงมา
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ฮิวไม่เสร็จทีอะ
ตกใจเลยอยู่ไหนวะเรามี sniper อุ๊ยซ้ายก็ยิงมา
มันข้างใน
ผมเห็นซ้ายละ ใช่ปะวะ ไหนวะ ไม่ใช่หรอไม่ใช่ดึง
ต้องถอยมาตรงนี้ก่อนไหมมุมนี้เล่นยาก
ได้พี่ผมถอยละผมถอยละผมถอยละ
พี่ต้องผ่าลง หนักอะเกือบตายอะเมื่อกี้
มีโอกาสมาชาร์จอยู่นะผมมีระเบิดโคตรเยอะเลยผมปาแก๊สทิ้งไว้ก่อนตรงนี้
เออ
อ่ะปาทิ้งไว้ละ
มาไปเลยก็ได้ได้ฮิวเสร็จแล้ว
ไปเลยพี่ ได้เลย ระวังซ้ายนะผมออกขวาสุดนะ
อุ้ยมันไม่ยิงกล้องใช่ไหม
ไม่รู้พี่
โรงงาน
โอเค ทิ้งทางออกไปละ เราวิ่งขึ้นข้างบนตรงนู้นนะ
อืม
เป็นการข้ามถนนที่บอกเลยว่าเสี่ยงตีนมากๆสองตัวเมื่อกี้
จริงๆเก็บเสียงมากเมื่อกี้
มีสองตัวอยู่ใช่ใช่เฮ้ย บอทเหรอ ตาย วิ่งไม่ได้ละวิ่งหมดถ้าหิวก็ยังได้อยู่ฮะถ้ายังหิวอยู่ ส่วนลูกซอง กระสุน9จุดโอเคกระสุน9ได้อยู่ เฮ้ย คนเหรอ ต้นไม้โอเค หลอนแล้วตอนนี้หลอน
เออแต่ว่าเห็นเหมือนขาคนจริงนะ
ไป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  ออกพอดี
ถ้าได้ยินเสียงดังกิ๊กนี่ก็ต้องวิ่งเลย
เออ
ตามจากหลังของ
โอเค มองให้อยู่ เตรียมตัวรวยใน3 2 1 รวยครับ
อ้าวแป๊บนึง ที่ดูจับ
รวยครับดูเงินที่ได้4.9 ล้านครับ <laughs> โอ้ my god
อิ่มจัด
อิ่มเกิน4.9 ล้าน
ไม่คิดว่าเบต้ามีดีดดอกด้วย
ไม่คิดโอ้โห4 ล้าน
หมดธรรมดาเลยนะ
ดวงแบบดวงสุดๆอะเกมเนี้ย